นี่เมย์ เดี๋ยวถ้าลูกค้าเข้าร้านเนี่ยเธออย่ายืนยิ้มอยู่เฉยๆนะต้องขยันขายของหน่อยแนะนำเมนูเด็ดๆแล้วก็อย่าลืมล่ะพยายามหาเรื่องลูกค้าคุยเยอะๆพยายามหาเรื่องลูกค้าคุยเยอะๆแล้วอย่าลืมล่ะพยายามหาเรื่องชวนลูกค้าคุยเยอะๆโอเคไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็พยายามแนะนำเมนูที่มันแพงๆให้ลูกค้าสั่งเยอะๆเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะฉันพอมีวิธี
โอเครู้เรื่อง
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งเลยค่ะ จมูกลูกค้าเป็นอะไรเหรอคะดูไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขาเลยอะ แล้วอะไรโดนใจให้ลูกค้าตัดทรงผมทรงนี้เหรอคะเหมือนสิงโตภูเขาเลยอะค่ะ <laughs> แล้วเงินเดือนของลูกค้าเท่าไหร่เหรอคะถึงได้กล้ามากินข้าวที่ร้านเราอะ มัวแต่คิดอะไรอยู่อะคะไม่ต้องคิดหรอกค่ะร้านเราเนี่ยเมนูแพงๆท่านนั้นแหละค่ะคุณจ่ายไม่ไหวหรอก แล้วนี่มันนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยอย่าบอกนะคะว่าไม่มีแฟนน่ะ <laughs> อย่าว่าแต่มีแฟนเลยเนาะสภาพอย่างนี้เนี่ยเพื่อนไม่คบชัวร์
ไว้ บ้าบอคอยทอดพูดอะไรของมึงเนี่ยพูดชออยู่นั่นแหละที่บ้านไม่มีคนคุยด้วยเลยไงฮะคุยพูดพูดพูดอยู่เลยพูดพูดตั้งแต่หัวตัดทรงผมอะไรมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะผีจอกป่ามาพูดแล้วไง มึงไปเอาเมนูที่แพงที่สุดในร้านของมึงมาเลยนะมาให้กูที่นึงไปด่วนเลยไป
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
พูดพูดชออยู่นั่นเลยพูดอะไรของมัน เฮ้ย กูไม่น่าไปบ้ายอตามมันเลยเกือบไปไหมล่ะเกือบหมดตูแล้วกู ใครมันตัดหญ้าอะไรแถวนี้เนี่ย
ยูฮูคุณลุงคะซื้อผลไม้หน่อยไหมคะ
คุณลุง นี่อีป้าคุณลุงบ้าบออะไรกูเพิ่งอายุ18บริบูรณ์นะครับโอ้โถมาเรียกคุณลุงคุณลุงเดี๋ยวก็ ฟาดด้วยริมฝีปากเลย
<laughs> ขอโทษค่ะหมายถึงสุดหล่อนะคะ สุดหล่อคะซื้อผลไม้ไปกินหน่อยไหมคะ
อ๋อ ใครมันตัดหญ้าอะไรแถวนี้เนี่ยเสียงดังมากเลย <laughs> อ๋อแล้วขายยังไงครับเนี่ยอะโวคาโดพวกเนี้ย
อ๋อลูกละ10 บาทค่ะถ้าซื้อ5ลูกก็50 บาทค่ะ
ลูกละ10 บาทโอ้โหทำไมขายแพงจังอะลดให้หน่อยได้ไหม
แล้วอยากให้ฉันลดเหลือเท่าไหร่เหรอคะ
5 บาท
โอเคค่ะขาย
อ๋อนี่ พกถุงมาเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแม่ค้าต้องมีถุง นี่ค่ะ
แป๊บนึงนะ โอ้ลูกใหญ่ขนาดเนี้ยขายลูกละแค่5 บาท มันขายถูกไปเปล่า อ๋อ นี่ ยอมรับมาพูดมาตรงๆเลยดีกว่าว่าอะโวคาโดพวกเนี้ยเป็นลูกที่มีปัญหาใช่ไหมเป็นพวกที่มีปัญหาหรือไม่ก็ นี่เจ๊ฉีดยาฆ่าแมลงไว้ใช่ไหม ถึงได้ขายถูกขนาดเนี้ย
เปล่านะคะฉันไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยถ้าเกิดคุณอยากกินแบบนั้นอ่ะคุณก็เอากลับบ้านไปฉีดเองสิแล้วอีกอย่างถ้าฉันฉีดยาฆ่าแมลงจริงๆอ่ะไม่ฉันก็คุณนั่นแหละที่จะต้องตุย
ก็เจ๊เล้นขายซะถูกขนาดเนี้ยโอ้ใครจะไปกล้าซื้อไปกินเล่ามาโธ่ นี่เจ๊ไม่เคยได้ยินหรอว่าของจะถูกจะแพงอ่ะมันขึ้นอยู่ที่คุณภาพนะโอ้เจ๊ไปขายลูกละ5 บาทเงี้ยผมไม่กล้าซื้อไปกินหรอกมันถูกเกินไปอ่ะ
อ๋อถูกไปงั้นเหรอคะ งั้นเอางี้ค่ะเรามาคุยเรื่องราคากันใหม่อีกรอบแต่รอบนี้ฉันเรียกเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นนะคะโอเคเปล่า
โอเคก็ได้
โอเคค่ะงั้น เสียงดังใช่ไหมคะ
เสียงดังมากเลย
เนาะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อเนาะ
ได้
งั้นทั้งหมดก็500 บาทค่ะห้ามขาดแม้แต่บาทเดียวไม่งั้นฉันไม่ขายให้นะคะรู้เปล่านี่มันของเกรดเอทั้งนั้นเลยนะ
มา มันต้องแบบนี้สิมันต้องแบบนี้ถึงจะถูกนะ อะโวคาโดลูกละ100 5 ลูก500ป่ะแบบนี้แหละแค่ไม่ต้องชิมหรอกแค่ฟังก็รู้แล้วว่ามันคือของดีเนี่ยของดีเลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมให้เลยแล้วกันนะ500ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ500
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวกลับไปชิมเลยเดี๋ยวให้พ่อแม่ไปชิมด้วยนี่อร่อยมากเลย ฝากไปบอกนะเสียงดังมากเลยเนี่ย
อ๋อ